วันนี้เราอยู่ที่สวนบัว
เนอะ
อยู่จังหวัดสกลนคร
สวนบัวเฉลิมพระเกียรติเหรอ
ไปดูน้ำกัน
ดูแล้ว
ก็คือน้ำที่มา ที่ว่า เดี๋ยวตัดไปตอนไปน้ำไปก่อน ยังไงทุกคนมาถึงน้ำแล้ว น้ำ มีพญานาคตรงนู้นด้วย เอ้าแผนที่หายอ๋อไม่ใช่แผนที่อยู่ตรงนี้ ก็จบไปแล้ว
นั่นถนนใหญ่